แฟนๆ ทั่วโลกร่วมยินดีกับนักร้องสาวมากความสามารถอย่าง ลิซ่า LALISA มโนบาล สมาชิกคนไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวงแบล็คพิงค์ที่ล่าสุดนะคะ สร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัล Best K-pop บนเวทีงานประกาศรางวัล MTV Video Music Award สหรัฐอเมริกา ซึ่งรางวัลสาขานี้ ลิซ่าผ่านเข้าชิงกับเพลง
YG
LALISA ผลงานเพลงเดี่ยว ซึ่งมีชื่อของเธอเป็นแรงบันดาลใจ
And
โดยเธอขึ้นรับรางวัลด้วยตัวเอง
Blings.
พร้อมกล่าวขอบคุณแฟนๆ และเวที MTV นอกจากนี้เธอไม่ลืมที่จะหันไปขอบคุณเพื่อนร่วมวงและขอบคุณเป็นภาษาเกาหลี และก่อนจะลงจากเวทีลิซ่าของพวกเราก็ได้ขอบคุณเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
And I just can't forget, girl.